ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำ Submersible Sewage Pump นะครับ รุ่นพิเศษก็คือตัวนี้จะเป็นใบคัตเตอร์ เอาไว้ตัดพวกกระป๋องเชือก เสื้อกางเกงนะครับที่อยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสีย เดี๋ยวมาดูตัว nameplate กันนะครับว่าตัวนี้เขาจะบอกอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดู nameplate กันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Submersible Sewage Pump นะครับยี่ห้อ BOSSUMPUMP โมเดลนะครับที่ลงในเพจจะเป็นรุ่น 100 ASW 100-15-7.5 ซึ่งตัวนี้เขาก็จะบอกว่าปริมาณน้ำอยู่ที่ 100 คิวต่อชั่วโมง แรงดันอยู่ที่ 15 เมตร ท่อออกอยู่ที่ 4 นิ้ว power นะครับตัวนี้จะเป็น 7.5 กิโลวัตต์หรือ 10 แรงม้านั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับลูกค้าจะเอาไปสูบในบ่อน้ำเสีย โดยเฉพาะที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของขยะต่างๆ ที่มารวมอยู่ในบ่อ sump ลูกค้าก็เลยเลือกใช้เป็นใบพัดคัตเตอร์นะครับซึ่งเอาไปใช้ตัดขยะได้ดีกว่า submerse รุ่นทั่วไปนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากเลือกใช้ปั๊มน้ำเอาไปใช้สูบน้ำเสีย ทักมาหาเราที่ข้อความด้านล่างนะครับเรามีทีมออกแบบทีมวิศวกรไว้เลือกปั๊มให้เหมาะสมกับการใช้งานของโรงงานของคุณครับ